สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ การทำปุ่มลิงก์ Google Form นะครับโดยให้เปิดด้วย Web View นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับอันดับแรกเลยตอนนี้ผมสร้างแอปตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ แอปเช็คการมาเรียนของนักเรียนนะครับ ทีนี้ผมต้องการจะสร้างปุ่มนะครับ แล้วก็ให้ไปเปิดฟอร์มในรูปแบบของ Web View นะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากการเพิ่มปุ่มเข้ามานะครับใน Glide App ก่อนนะครับ กดบวกครับ แล้วก็มาเลือก Button นะครับ คลิกครับอ่ามาแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า Button Go นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ Title Go นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเช็คชื่ออ่าเปลี่ยนเป็นปุ่มเช็คชื่อนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ไอคอนสักหน่อยนะครับ คลิกไปที่ None นะครับ แล้วก็มาเลือกไอคอนของปุ่มนะครับอ่าผมเลือกไอคอนนี้โอเคนะครับ เมื่อเราสร้างปุ่มเสร็จนะครับ step ที่สองนะครับก็คือมาที่ Action ตรงนี้นะครับ Show Notification นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาตรง Show อีกครั้งหนึ่งแล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ให้เลือกเป็น Open Link นะครับ เมื่อคลิกปุ่มนี้ให้ Open Link นะครับ เราคลิกที่ Open Link เลยครับ จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า ยู อาร์ แอล กับ Target นะครับ มาที่ ยู อาร์ แอล คลิกครับ และให้เปลี่ยนเป็น Custom ก็คือกำหนดเองนะครับ ส่วน Target ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรง Browser นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น Web View นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็น Web View เสร็จนะครับอ่าผมก็จะมาที่ Google Drive นะครับ แล้วก็จะมาเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมมีตัวอย่างอยู่ สอง ฟอร์มนะครับ ฟอร์มนี้ชื่อว่าฟอร์มเช็คชื่อนักเรียนนะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ อีกฟอร์มหนึ่งนะครับ เป็นฟอร์มแบบสอบถามความพึงพอใจนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองเอาฟอร์มแรกก่อนนะครับ ก็คือเช็คชื่อนักเรียนนะครับ วิธีการเอาลิงก์นะครับไปใส่นะครับ เราก็มาที่ส่งนะครับ มาที่ส่ง แล้วก็คลิกไปที่นะครับลิงก์ตัวนี้ครับ คลิกครับ จากนั้นกดปุ่มคัดลอกครับคัดลอกลิงก์เลยนะครับ แล้วก็ปิดไปครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ Glide App ครับ กลับมาที่ Glide App นะครับ เรามาวางลิงก์ตรงนี้นะครับ ยู อาร์ แอล enter ยู อาร์ แอล นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไปวางแล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับอ่าเสร็จแล้วเราทดสอบครับ โดยการคลิกที่ปุ่มเช็คชื่อครับ พอคลิกที่ปุ่มเช็คชื่อนะครับเนี่ยครับเช็คชื่อนักเรียนนะครับก็โชว์ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับบางคนอาจจะไปใช้นะครับลิงก์แบบ short นะครับอันนี้จะทำให้เกิดปัญหานะครับอ่าเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ถ้าใครนะครับไปที่ส่งนะครับแล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็ไปตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ จากนั้นคัดลอกลิงก์สั้นนี้นะครับจะเกิดปัญหาอะไรครับมาดูนะครับ กลับมาที่นะครับ Glide App ของเรานะครับ คลิกไปที่ปุ่มเช็คชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็มาขวามือ Action ครับ แล้วผมจะวางลิงก์สั้นลงไปนะครับ Ctrl V นะครับอันนี้เป็นลิงก์สั้นแล้วนะครับ จากนั้นผมจะกดปุ่มเช็คชื่อใหม่ครับเช็คชื่อนะครับสิ่งที่ปรากฏจะเจอแบบนี้นะครับ อ่ามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราจะใช้ Web View นะครับ กับ Glide App เราจะต้องใช้ลิงก์ยาวเท่านั้นห้ามใช้ลิงก์สั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกนะครับสักหนึ่งฟอร์มก็แล้วกันอ่าก็เป็นฟอร์มนี้นะครับ ผมก็มาที่ส่งนะครับแล้วก็ทำเป็น short ยู อาร์ แอล นะครับดูนะครับอ่า short ยู อาร์ แอล คัดลอกนะครับเอามาใส่ใน Glide ครับแบบ Web View นะครับ แล้วผมก็นะครับใส่ short ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ลองกดปุ่มเช็คชื่อดูครับเนี่ยก็จะขึ้นอาการเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับอ่าไม่ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นเอาลิงก์ยาวนะครับกดคัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับเอามาใส่ใน Glide App ครับ อ่า done นะครับ คลิกไปที่ปุ่มก่อนนะครับมาแก้ลิงก์ตรงนี้ครับผมจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ยาวนะครับ Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วลองกดปุ่มเช็คชื่อเข้าไปครับเรียบร้อยนะครับก็จะโชว์ Google Form ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปทดสอบผ่านสมาร์ทโฟนดูครับว่านะครับมันสามารถที่จะเปิด Web View ใช้งานได้ไหมนะครับอ่าผมก็จะมาที่แชร์นะครับ มาที่แชร์แล้วก็นะครับ หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปสแกนนะครับเดี๋ยวสแกน คิว อาร์ Code สักหน่อยนะครับ อ่าสแกน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็เปิดแตะ Glide App ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการ test ในสมาร์ทโฟนนะครับ อ่าโอเคนะครับก็มาที่ปุ่มเช็คชื่อครับแตะเข้าไปที่ปุ่มเช็คชื่อครับมาไหมครับอ่าเห็นไหมครับก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นี่คือวิธีการนะครับนำลิงก์นะครับ Google Form นะครับมาใส่ใน Glide App และก็ให้เปิดแบบ Web View นะครับต้องทำแบบไหนถึงจะใช้งานได้สรุปคือนะครับต้องเป็นลิงก์ยาวเท่านั้นนะครับห้ามทำ short ยู อาร์ แอล ใส่นะครับมันจะใช้งานไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วตามคลิปนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ